สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับผมอ่ะ วันนี้ครูแบงค์ก็จะมา เอาเอาตรงๆเลยนะก็คือมาช่วยกันบ้านพวกเราเนี่ยช่วยพวกเราทำการบ้านนะครับผมในแบบฝึกหัดที่หกหน้าที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า จำนวนแปดข้อนะครับผมเพราะครูแบงค์ค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเราน่าจะ งง งงอีกเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยครูแบงค์ก็จะไปทบทวนกันก่อนว่าเกี่ยวกับเทคนิคการใช้เครื่องหมายที่ครูแบงค์เคยบอกไปนะครับผมอย่างเช่น บอกไปว่าเนี่ยเหมือนกันนะลูกให้คิดไปเลยเป็นบวกต่างกันให้เป็นลบเช่นบวกเจอบวกเป็นบวกลบเจอลบเป็นบวกบวกเจอ บวกเจอลบก็กลายเป็นลบลบเจอบวกก็กลายเป็นลบเครื่องหมายต่างกันเห็นไหมว่าต่างกันเป็นลบเหมือนกันเป็นบวกให้คิดไปเลยว่าเป็นบวกนะครับผมเราอาจจะใช้ในบางข้อไม่จำเป็นต้องใช้ทุกข้อนะครับผมอ่ะเราไม่เสียเวลาเราไปดูข้อแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเออเอาปากกาสีอะไรดีเอาปากกาเอาปากกาสีเขียว สีเขียวแล้วกันอยากได้สีเขียวอ่ะ ได้ปากกาแล้ว นะครับผมอ่ะ มาข้อหนึ่งเขาบอกว่าลบสามลบห้ามีค่าเท่ากับเท่าใด คิดง่ายๆเอา step ง่ายๆก่อนเลยนะเอาเราเราถือว่าเราเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ลบสามเนี่ยแสดงว่าเราอ่ะ ไม่มีเงินใช่ไหมเราเป็นหนี้ชาวบ้านเขาอยู่สามบาทแล้วดันอยากกินขนมอย่างเช่นอยากกินขนมละโรงอาหาร เราไปซื้อขนมเนี่ยทั้งๆที่เราก็ยังเป็นหนี้อยู่เลยเรามีเงินไปจ่ายแม่ค้าไหม ก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มนะครับผมเราก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มเนาะเราก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มแต่ว่าเครื่องหมายเหมือนกัน เป็นบวก นะครับเหมือนกันเป็นบวกลบเจอลบก็กลายเป็นบวกเนี่ยครับสามเป็นมีหนี้อยู่สามบาทดันไปก่อนหนี้เพิ่มอีกห้าบาทเพราะฉะนั้นเราก็เขียนในรูปแบบนี้ได้เลยก็คือ นี่ลบสาม ใช่ไหมไปเป็นหนี้เพิ่ม ลบห้าอาจจะไม่ต้องเขียนตามครูก็ได้อาจทุกคนอาจจะเขียนตอบไปเลยก็ได้ว่ามันเป็นลบ แปดเลยก็ได้นะครับ <laughs> ครูครูเขียนเท่ากับมาทำไมเออในหนังสือมันก็มีนะเท่ากับเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราคิดเลขที่สุดแค่ไหนแล้วก็คือจบ จบแค่นั้นนะครับผมถึงมันจะมีเท่ากับต่อถึงมันจะมีบรรทัดต่อก็ก็ไม่เป็นไรนะครับผมครูแบงค์ไม่ได้ซีเรียสอย่าไปโดนในหนังสือหลอกนะครับว่าเอ้ยมีเท่ากับจำนวนเท่านี้มันต้องคิดเลขยาวแน่ๆเลยบางทีมันอาจจะบรรทัดสองบรรทัดตอบก็ได้นะครับผมอ่ะมาดูข้อสามโอ้โหอันนี้งงเลยนะครับลบหกสิบสามลบกับอีกลบห้าสิบ นะครับผมโอ้โหงงงงเป็นไก่ตาแตกอ่ะนะครับอ่ะเราไปดูก่อนว่าเห็นตัวนี้เป็นลบใช่ไหมอันนี้เป็นลบใช่ไหม นะครับผมลบเจอลบเป็นอะไร ลบเจอลบเป็น บวกใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็คิดไปเลยว่าลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับผมเพราะฉะนั้นลบหกสิบสามตัวแรกตัวแรกเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเรามาทำตัวหลังนะ บวกเมื่อกี้เราเจอแล้วไงลบเจอลบเป็นบวกนะครับบวกกับห้าสิบอ่ะแล้วเราก็เห็นไหมว่าเราจะตีความง่ายขึ้นนะครับผมมีหนี้อยู่หกสิบสามบาทเพื่อนให้เงินช่วยมาอีกห้าสิบบาทหนี้เราจะหมดไปไหม ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าจำนวนหนี้อ่ะมันน้อยกว่าเงินที่เรามีเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเครื่องหมายต่างกันเอาไปลบกันนะครับผมเป็นการลดลดช่วงลดช่วงเห็นไหมนะครับผมก็เอาเนี้ยไปลบกับหนี้ออกนะครับมันก็จะเหลือเท่าไหร่มันก็จะเหลือแค่สิบสามบาทเท่านั้นเองนะครับผมหนี้เราก็จะเหลือแค่สิบสามบาทเนาะอ่ะไม่ยาก ต่อมาอันนี้แหละปัญหาโลกแตกของเรานะครับอ่ะต่อมา โอ้โหอ่านโจทย์ก็เขียนโจทย์ก็เพลียอ่อนเพลียเหลือเกินนะครับลบสี่ลบลบแปด แล้วก็บวกอีกลบสิบเอ็ดนะครับผม จบ อ่ะเวลาเราเจอข้อสอบหรือเจอโจทย์แบบนี้นะครับผมเคยได้ยินไหมว่ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนครูแต่มันไม่มีวงเล็บมันเป็นปีกา ตัวเดียวกันครับลูกเพราะว่าเราจะไม่เขียนวงเล็บซ้อนสมมติว่าเราเราจะไม่เขียนวงเล็บซ้อนอย่างนี้นะนี่อย่างนี้เราจะไม่เขียนซ้อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันเนี้ย จำนวนเต็มลบเนี่ยเราใช้วงเล็บไปแล้วใช่ไหมเราก็ต้องหาตัวอื่นที่มาใช้แทนการคั่นเครื่องหมายก็คือปีกกานั่นเองมีปีกกามันก็จะมีแบบแปลกๆอีกหลายแบบนะครับผมที่เราถ้าเกิดเราไปดูในข้อข้อที่แปดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์อยู่หลายตัวแต่ว่าทุกอันจะใช้เหมือนกันก็คือใช้ในความหมายเดียวกันก็คือวงเล็บนั่นเองนะครับ อ่ะเรามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะครับผมอ่ะลบเจอลบกลายเป็นอะไร ตัวนี้ ลบเจอลบกลายเป็นอะไรลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับผมเราจะได้ตีความได้ง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ข้อนี้มันก็จะกลายเป็น วงเล็บ อ่ะเป็นปีกาก็ได้อ่ะปีกา ลบสี่บวกกับอะไร บวกแปดนะครับผมข้างนอกข้างนอกอย่าลืมเขียนนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราทำข้างในเราก็จะเขียนข้างในไม่ได้นะลูก นะครับผมอ่ะทีนี้แหละ บวกเจอลบ บวกเจอลบเป็นอะไรบวกเจอลบก็กลายเป็นลบลบอีกสิบเอ็ด นะครับผมบวกเจอลบก็กลายเป็นลบนะ ถ้าเกิดบางคนไม่อยากเขียนหรือใครจะเขียนเป็นบวกลบสิบเอ็ดก็ได้นะอันนี้ไม่ผิดนะครับผม อ่ะอันนี้บวกเจอลบเป็นลบนะครับผม เครื่องหมายต่างกันเป็นลบอ่ะต่อมา มีหนี้อยู่สี่บาทเพื่อนให้เงินมาช่วยกี่บาทเพื่อนให้เงินมาช่วย สี่บาทใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเอ้ยไม่ใช่สี่บาทเพื่อนให้เงินมาช่วยแปดบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นจำนวนเงินกับหนี้เงินเรามีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นหนี้เราจะหายแต่ว่าเราจะเหลือเงินอยู่กี่บาท เหลือเงินอยู่แค่สี่บาทนะครับผมแล้วก็สี่เนี่ยเอาไปลบกับอีกสิบเอ็ดนะครับมีเงินอยู่สี่บาทลบสิบเอ็ดไปซื้อของสิบเอ็ดบาทเอาละเพิ่งใช้หนี้หมดมาเมื่อกี้เราเป็นหนี้เพิ่มไหมมีเงินอยู่แค่สี่บาทแต่ดันไปซื้อของที่มีราคามากกว่าเงินที่เรามีเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะเอาของมาได้คือเราก็ต้องยอมเป็นหนี้เราเป็นหนี้อยู่กี่บาทก็คือเจ็ดบาท แค่นี้เองนะครับผมอ่ะหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำการบ้านด้วยตัวเองกันได้นะครับผมหรือใครทำไม่ได้ก็สามารถสอบถามครูแบงค์ได้เลยนะครับผมได้ทุกช่องทางทาง ไลน์ทางโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งจะมาที่โรงเรียนแต่อย่าลืมว่าเราต้องห่างไกลจากโควิดมั่นใจก่อนนะแล้วก็ใส่ หน้ากากอนามัยพร้อมกับล้างมือบ่อยๆนะครับด้วย สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ นะครับผมไม่รู้จงถามเพราะการถามเป็นวิธีการหาคำตอบที่ง่ายที่สุดนะครับผมอ่ะอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะเด็กๆเจอกันใน คาบหน้านะครับผม see you again.